ในโอกาสต่อไป จะได้แสดงธรรมะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ และเพิ่มพูนสติปัญญา ในด้านความรู้ธรรมวินัย อันจะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง เพื่อชำระกายวาจาใจของตน ให้พ้นจากเครื่องเศร้าหมอง ถึงความเป็นอิสระ คือ ตั้งอยู่ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การฝึกฝนอบรมเรื่องการทำจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิคือความตั้งใจมั่น อยู่ในไตรสิกขาสามประการซึ่งเป็นหลักที่สำคัญ ภิกษุสงฆ์ผู้บวชแล้วในพระพุทธศาสนา จะต้องศึกษาและปฏิบัติตามไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เห็นแล้วว่าสมาธิเป็นสิกขาที่สอง ศีลเป็นสิกขาแรก ดังนั้นผู้ที่จะเจริญสมาธิ จึงต้องมีศีลที่ดีงาม ศีลที่บริสุทธิ์ เหมือนดัง ในคาถาที่เรียกว่า ในคาถาบทหนึ่งว่า สีลัญจะยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ศีลที่พระอริยเจ้าพึงพอใจ การรักษาศีลที่ ให้พระอริยเจ้าพึงพอใจก็คือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ผู้ที่มีศีลเป็นพระ227ก็รักษาให้บริสุทธิ์ เป็นสามเณรมีศีล10ก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์ อุบาสกอุบาสิกามีศีล8ก็รักษาศีล8ให้บริสุทธิ์ พุทธศาสนิกชนสมาทานศีล5ก็รักษาศีล5ให้บริสุทธิ์ มองให้เห็นความสำคัญของเรื่องศีล ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในเบื้องต้น การที่จะฝึกฝนอบรมธรรมอื่นที่ประณีตกว่าศีล จำเป็นต้องมีศีลที่ดีเสียก่อน ต้องมีศีลที่สะอาดบริสุทธิ์ดีเสียก่อน ให้ใจเกิดปิติ เกิดความมั่นใจ เกิดความมั่นคง เหมือนเราขึ้นบันได เหมือนเราขึ้นบนบ้าน เราก็ต้องทำบันได ขึ้นบ้าน เพื่อให้สะดวกแก่การขึ้น เพราะฉะนั้น การที่จะขึ้นไปอยู่บนบ้าน จะเว้นเสียไม่ได้ซึ่งบันไดฉันใด การปฏิบัติในสมาธิจิต หรือในวิปัสสนาก็ตาม ต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ หมดจด จนไม่มีความวิปฏิสารเดือดร้อน เกิดความมั่นใจในศีล เมื่อเกิดความมั่นใจในศีลดีแล้ว ก็จะไม่เกิดความกังวล เมื่อภาวนาบทใดจิตก็จะเกิดความมั่นคง ในความมั่นคง เพราะเหตุแห่งความมีศีลที่บริสุทธิ์ดีแล้ว ผู้ที่จะอบรมจิต จึงต้องพยายามรักษาศีลของตนให้สม่ำเสมอด้วยความ ถูกต้องเสมอไป อันหนึ่งในปัจจุบันนี้ ภาพพจน์ของพระภิกษุสงฆ์ มีความเสียหายมากและต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นข่าวแทบประจำวัน ก็ล้วนแล้วแต่การเสียศีลทั้งสิ้น ซึ่งทำให้พระที่ส่วนดีได้รับความอับอายอยู่เสมอ พระพุทธศาสนาถ้าอยู่ในสภาพนี้ ต่อไปก็จะทำให้ประชาชนเอือมละอาเบื่อหน่าย คลายความเชื่อความเลื่อมใส เมื่อคลายศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสลง การที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือบำเพ็ญกุศลบุญทานต่างๆก็จะลดน้อยไปตามลำดับ เมื่อคนที่ไม่มีความเลื่อมใสไม่ปฏิบัติธรรม อธรรม ส่วนที่มิชอบก็เจริญขึ้นมากขึ้น ส่วนที่เป็นธรรมก็จะลดน้อยลงไป ภิกษุสงฆ์ เป็นพุทธบริษัทนำ ถ้าผู้นำ ทำไม่ดีแล้วผู้ที่ตาม ก็จะเบื่อหน่าย และไม่อยากทำตามหรือผู้นำ ปฏิบัติไม่ได้ผล จะนำไปสอนผู้อื่นอีก ผู้อื่นก็จะไม่เชื่อต่อข้อปฏิบัตินั้นๆ เพราะฉะนั้นภิกษุสงฆ์ จึงควรรักษาวินัยของตนให้สม่ำเสมอ ไม่ว่า พระวินัยส่วนต่างๆนั้นจะเป็นอาบัติหนัก อย่างกลางหรืออย่างเบาก็ตาม ต้องเป็นผู้ที่มีความเคร่งครัด อย่าเห็นแก่ความสะดวกของตน ถือเอาความถูกต้องเป็นเกณฑ์ พระพุทธศาสนาที่จะเจริญต่อสืบไปในวันหน้า ต้องอาศัยพระภิกษุสงฆ์มีศีลเป็นหลักที่ดีงาม มีศีลที่ถูกต้อง ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอทั้งต่อหน้าและลับหลัง ต้องร่วมใจร่วมมือกันปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ชาวโลก ที่ตำหนิติเตียนต่างๆอะไรมาเหล่านั้น เป็นเรื่องของโลกธรรม อย่าพากันหวั่นไหว ธรรมและวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าน้อมนำมาปฏิบัติ ให้ถูกต้องให้เกิดความมั่นคง รักษาความมั่นคงแห่งความดีนั้น นานๆไป ความดีก็เพิ่มพูนมากขึ้น คนผู้ที่เคยเข้าใจผิดหรือไขว้เขวไปต่างๆนานาประการ ก็จะรู้จากความจริงเพียงแต่ต้องอาศัยกาลเวลาเข้าช่วยบ้าง จะไปอยู่ที่ใดก็ตาม ต้องพยายามระวังตนในเรื่องศีลนี้ให้มาก เพราะอยู่ในเป้าสายตาของคนโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเรื่องจิต เมื่อมีศีลดีแล้วจิตใจก็มั่นคง จิตใจก็ผ่องแผ้ว ไม่วิปฏิสารคือไม่เดือดเนื้อร้อนใจ จะเข้าไปอยู่ในสำนักใด ก็ปลอดโปร่งโล่งใจเพราะมีศีลดีแล้ว ทั้งยังเป็นปทัฏฐานที่จะทำให้จิตเกิดสมาธิได้ เมื่อศีลตั้งมั่นดีแล้ว สมาธิจึงจะเกิดขึ้น สมาธิ ความตั้งใจมั่นที่จะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้องอาศัยความเป็นผู้มีสติ อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เช่นเราภาวนาบทใดบทหนึ่งจะเป็นพุทโธก็ดี ธัมโมก็ดี สังโฆก็ดี อะไรต่างๆคำภาวนาเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่ เป็นชื่อในพระพุทธศาสนาอย่างใดอย่างหนึ่งนำมาภาวนา เพื่อเป็นที่ระลึก เป็นที่รู้ของจิตใจ ให้ใจมีที่ระลึกมีที่รู้ ไว้อยู่ตรงนี้ เมื่อใจรู้นึกอยู่ตรงนี้ไปนานๆเข้าใจก็เกาะอยู่ตรงนั้นทำให้เกิดความ มีอารมณ์เดียวตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่รู้สิ่งที่นึกอยู่นั้น ใจก็ไม่ไขว้เขวไปทางอื่น โดยปกติ ถ้ามีสิ่งใดเป็นที่รู้ใจก็จะนึกไปสิ่งนั้น ถ้าไม่มีพุทโธเป็นที่รู้ ใจก็จะนึก รู้ไปเรื่องภายนอก เรื่องรูปบ้างเสียงบ้างกลิ่นบ้างรสบ้างสัมผัสบ้าง อารมณ์ในอดีตบ้างอารมณ์ในปัจจุบันบ้างอารมณ์คาดการไปภายภาคหน้าอนาคตบ้าง เพราะจิตนั้นต้องการรู้ เมื่อจิตต้องการรู้อย่างนี้ให้มารู้เพียงพุทโธพุทโธ ครั้งแรกเรียนรู้ว่าเพียงพุทโธนึกอยู่พุทโธให้รู้อยู่กับพุทโธอย่างเดียว ครั้นเมื่อชำนาญคือนึกถึงพุทโธเมื่อใด ใจก็ไม่สงสัยเมื่อชำนาญอย่างนี้แล้ว ก็รู้ต่อไปว่าพุทโธนั้นหมายถึงผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้พ้นภัย ผู้ตื่นคือหมายความว่าไม่ถูกกิเลสครอบงำ ผู้เบิกบานคือผู้ที่พ้นจากกิเลสแล้ว ผู้พ้นภัยคือกิเลสต่างๆมีราคะโลภะโทสะโมหะไม่มารบกวน คนผู้ที่มีจิตใจสงบแล้ว มีศีลเป็นฐานที่ตั้งแห่งความมั่นคง มีจิตใจสงบเบิกบาน ไม่มีราคะเป็นต้นเข้ามากวนใจ หรือกวนไม่ได้เรียกว่าผู้พ้นภัย ตัวเราจะพ้นภัย จากอันตรายต่างๆนานาประการได้ต้องมีจิตที่มั่นคงมีจิตที่เบิกบาน มีจิตเป็นพุทโธมีพุทโธเป็นอารมณ์อย่ามีสิ่งอื่นเป็นอารมณ์ มีพุทโธเป็นอารมณ์อย่างต่อเนื่องอย่ามีสิ่งอื่นเข้ามาขัดขวาง เมื่อรักษาพุทโธไว้ต่อเนื่องไปนานๆเข้า ความสงบความประณีตก็จะสูงขึ้นประณีตขึ้นสูงขึ้นประณีตขึ้น จนเกิดความสว่างที่จิตปัญญาก็เกิดขึ้น รู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะอำนาจแห่งความสงบนั้น ซึ่งก็เรียกกันว่าวิปัสสนา วิปัสสนาที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยความที่จิตตั้งมั่น ถ้าวิปัสสนาเกิดขึ้นเพียงแต่นึกคิดพิจารณา ตามรูปของคำสอนที่ได้เล่าเรียนศึกษามา ก็พอรู้ได้ตามภาษาที่แปลออกมาความหมายออกมา แต่ความลึกซึ้งอย่างลงในจิต ที่เกิดความรู้สึก เกิดขึ้นเองในจิตของตนยังไม่มี ต้องฝึกจิตให้สงบให้ถึงจุดนั้นเสียก่อน ความรู้จากจุดนั้นจึงจะเกิดขึ้นได้ เหมือนกับว่า สิ่งต่างๆ ที่เขาวางทับวางซ้อนกันอยู่ เมื่อจะหยิบก็ต้องหยิบแต่เบื้องบนไป จนถึงเบื้องล่างจึงจะไม่ล้มไม่พังไม่เสียหาย จิตก็เหมือนกัน จะต้องขัดเกลาตั้งแต่ฝ่ายหยาบด้วยศีล ฝ่ายกลางด้วยสมาธิ จนถึงฝ่ายละเอียดจึงใช้ปัญญา เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงศีลสมาธิปัญญา ไว้รวมกันว่าเป็นไตรสิกขา คือเป็นหลักที่ภิกษุจะต้องศึกษาด้วย และปฏิบัติตามด้วย ศึกษาให้รู้จักและเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติให้เกิดขึ้น ให้กายกับวาจามีศีล ใจมีสมาธิ ความรู้ความเห็น มีปัญญาเห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้เป็นแต่เพียงแผนที่ หรือหนทางที่ทรงชี้บอกเท่านั้น ส่วนจะถึงที่มุ่งหมายตามที่พระองค์ทรงชี้บอกได้ ต้องปฏิบัติ ศีลว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ ประเสริฐอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ต้องปฏิบัติ เพียงรู้จักศีลอย่างเดียวยังไม่พอ สมาธิก็เช่นเดียวกันว่าจิตสงบแล้ว เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีความสุขอย่างนั้น ก็ต้องปฏิบัติให้ถึง ถ้าหากว่าปฏิบัติไม่ถึงก็ไม่รู้ตามความเป็นจริง เหมือนผลไม้ ที่เขาวางไว้ เขาบอกว่าข้างในมีสีนั้นมีลักษณะนั้นและมีรสอย่างนั้น ก็ต้องผ่าดูต้องชิมดูต้องบริโภคดู จึงจะรู้ตามความเป็นจริง เพียงแต่ศึกษาตามหนังสือว่าผลไม้ชนิดนั้นมีสีอย่างนั้นภายนอกข้างในมีสีอย่างนั้น และมีรสอย่างนั้น เพียงแต่ศึกษาให้รู้จักแบบนั้นก็ยังไม่รู้ซึ้ง ยังไม่รู้ดียังไม่รู้ชอบ พระผู้มีพระภาคเจ้าที่ได้นามว่าทรงรู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ก็เพราะรู้แล้วปฏิบัติจนถึง จนบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น การทำจิตให้สงบ ต้องปฏิบัติให้ถึงไม่ใช่เพียงแต่ศึกษา การที่จะทำจิตให้สงบ ก็ต้องอาศัยความภาคเพียรความพยายาม นอกจากมีศีลแล้วก็มีสติ มีความอดทนมีปัญญาคอยแก้ไข ความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะการปฏิบัติก็เหมือนกับคนทำงาน คนทำงานต้องเหนื่อยต้องทุกข์ต้องยาก ก็ต้องอดทน การปฏิบัติทางจิตนี่ก็เหมือนกัน อย่าเห็นแต่เพียงว่านั่งเฉยๆ หรือเดินธรรมดาจงกรมไม่ต้องแบกหามอะไร ทั้งการเดินการนั่งการยืน ล้วนแล้วแต่มีทุกข์ตามมาทั้งนั้น จะต้องมีความอดทน ถ้าไม่มีความอดทนก็ทำไม่ได้นาน เมื่อทำไม่ได้นานธรรมะก็จะยังไม่ถึง ธรรมะคือ แก่นของความสงบก็จะยังไม่ถึง ไม่สามารถจะถึงได้เพราะยังปฏิบัติไม่ถึง ความอดทนจึงเป็นบ่อเกิด จึงเป็นปัจจัยสำคัญ เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องอุดหนุนเป็นเครื่องส่งเสริม ให้ถึงธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นอกจากมีความอดทนแล้ว ก็ยังต้องมีปัญญาคอยแก้ไข เพราะจิตของเราในบางครั้งไม่อยู่ตามอำนาจของเรา จะให้เขานึกว่าพุทโธแต่เขาไม่ยอมนึก ไปนึกถึงอารมณ์ต่างๆ ทำให้จิตเกิดราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง จิตแปรปรวนไปแต่ไปต่างๆจึงต้องอาศัยปัญญาเข้าช่วยแก้ไข ให้พิจารณาดูถ้าจิต ตกไปอยู่ในกามารมณ์หรือกามฉันท์ก็ต้องพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตา ให้เห็นเป็นปฏิกูลหรือเป็นอสุภะ ว่าไม่สวยแว่งไม่งาม เพื่อห้ามปรามหรือปราบปราม อารมณ์ที่เห็นว่าสวยว่างามน่าใคร่น่าพอใจนั้นให้หายไป ปัญญาจึงเป็นธรรมะที่สำคัญที่จะต้องคอยช่วยแก้ไข ความเป็นไป เพราะฉะนั้น นั่งแล้วใจไม่สงบต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าเพราะอะไรไม่สงบ ทำถูกตามหลักหรือเปล่า ถูกแล้วทำไมไม่สงบ เพราะธรรมดาทำถูกแล้วต้องสงบ แต่เมื่อไม่สงบก็อาจจะมีนิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งมารบกวนจิต หรือการทำถูกต้องแต่ยังไม่นานเท่าที่ควร คือยังไปไม่ถึง เหมือนบุคคลที่จะเดินทางไปที่ใดที่หนึ่ง เมื่อไปไม่ถึงก็ไม่พบคนที่เราจะหวังจะพบ การปฏิบัติยังไม่ถึงก็เช่นเดียวกัน หวังใจพบความสงบแต่ปฏิบัติยังไม่ถึงความสงบก็จะไม่พบ เพราะถึงแม้ความสงบจะอยู่ในจิตของเราเองก็ตาม ถ้าปฏิบัติไม่ถึงก็จะยังไม่พบ เป็นสภาพอย่างนี้ จึงต้องอาศัยสติ อาศัยความอดทน อาศัยปัญญา อาศัยความเพียร คืออย่าเบื่อหน่าย ความอดทนกับความเพียรนั้นต่างกัน ความอดทนนั้นคือต่อสู้ทุกขเวทนา ความเพียรนั้นคือไม่ย่อท้อต่อข้อปฏิบัติ ตรงไหนว่ายากแสนยากก็ไม่ย่อท้อมุ่งปฏิบัติในข้อนั้นให้ได้ ศึกษาให้ได้ เหมือนการเรียนหนังสือวิชาใดยาก พยายามใช้ความเพียรค้นคว้าในวิชานั้น โดยการอ่านบ้าง การท่องจำบ้าง การฟังบ้าง การพิจารณาบ้าง ให้มากๆเข้าก็จะรู้ได้ อันนี้ต้องอาศัยความเพียร ความอดทนเข้าช่วยเหลือไม่ให้ย่อท้อถอยได้ง่าย เมื่อความเพียรเป็นกำลังเดินไป เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติในสมาธิต้องมีศีล มีความอดทน มีความเพียร มีสติ มีปัญญา เป็นธรรมอุปการะในการบำเพ็ญสมาธิภาวนา เพื่อให้เกิดความมั่นคงและถึงที่มุ่งหมายได้ การภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธที่ทำกันอยู่นั้น ต้องมีสติกำหนด ไว้อยู่เสมอ ถ้าภาวนาโดยไม่มีสติถึงแม้ทำมากเพียงใดก็ไม่ได้ผล ภาวนาต้องมีสติไม่ว่าภาวนาบทใดทั้งสิ้น สตินั่นเองเป็นตัวมั่นคงแล้วก็ทำจิตให้เกิดความมั่นคง เพราะสติเท่านั้นเป็นที่ควบคุมจิตได้ ภาวนาบทใดก็ต้องมีสติควบคุมไว้อย่าพลั้งอย่าเผลอ จนหายไปเองคือสงบอยู่กับจิตนิ่งอยู่กับจิต จึงดูอยู่เฉยๆได้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาตามที่เคยปฏิบัติมาพร้อมด้วยความมีสติที่สมบูรณ์ และ แก้ไขเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่สงบ ให้พ้นจากอุปสรรคที่ไม่สงบ เมื่อชำระอย่างนี้บ่อยๆเข้า จิตก็จะมีความคล่องแคล่ว และถึงความสงบได้ดังปรารถนา ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาคเพียรภาวนา เพื่อให้จิตเกิดความสงบตามคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป